สบายดีสุผู้สุคน มื้อนี้สิพาพี่น้องไปจี่หนังเค็มพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ กินกับข้าว หนังเค็มพี่น้อง สิจี่กินกับแจ่วบอง รับรองว่ายำคางกระไตโลดพี่น้อง คางกระไตสิหลุดโบกพู้นแหละ จี่แล้วก็มาทุบ ควรกุกควรอุ้มนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ นี่ จี่จักเส้นเนาะจักสิคู่กัน หนังควายหรือหนังงัว อะสองเส้นสี่เส้นพี่น้องยังกินบ่ทันมันสิแข็งก่อน ทำควายน้อยเฮียนย่าง จังจะจังจะพี่น้องเอ้ยเอ็นหลุดโบก ควรนะ ควรอุกควรเอาขึ้นเลยพี่น้อง พูแล้วก็มาทุบ โพดโพควร ก็เราจึงทุบ ทุบแล้วพี่น้องมา มาทุบมันนี่ เด้ อืม เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยพี่น้องนี่นี่ ข้าวกินเนี่ยมันแข็งก่อน หนังเค็มพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ส้มผักกาดโต๊ด แกงอ่อมหมู สบายดีสุขุสุคนมาพ้อกับนาตาลีคือเก่าพี่น้องคนนักอะไรคนสั่งก็มีจ้า เบิ่ง สิพามากินข้าวเช้าพี่น้องปั้นข้าวเช้าแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มาเด้อสุขุสุคน เอิ้นเบิดสุขุสุคนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเอิ้นเบิดนะพี่น้อง กินตัวใดก่อนเนาะนางหมักหมักนี่น้ำสมผัก เพื่อที่ได้กินเฮิงเติบ พิษบ่พิษกระเพาะบ่นี่ส้มผัก ติบข้าวน้อยก็หาบ่เห็น ปั้นเอา จ้ำแจ่ว แจ่วบองน่ะ ลมพัดแข็งแล้วยำบ่ได้ดอก ค่อยยำ อยากให้มะนาว ทั้งปะนาวใช่บ่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดคาแต่หนาว อืม แซ่บๆ เข้ากันอำลำ อืม แซ่บคัก อืม หนาวหนาวกินหยังก็บ่แซ่บ ก็แม่นพารูปนั่งที่ปิดไว้แล้วได้โซ่ เปิดก็เปิดก็ได้เปิดจนหนาว ยำจนทุบบิดทุบเบี้ยวจะทะลุตะโกน อืม เมื่อกี้มาเผาอยู่เนาะ แล้วพุ่นไก่ หนังเค็ม ยำในมะขาม เข้ากันอำลำครับ ลืมกินออม อืม บ่วงนี่แบนตะเละจะบ่เหี่ยบ่ แซ่บคุณแม่เอามาให้นะ ส่วนผักนะก็ไปเอาน้ำแม่ของไหนนี่แหละ แซ่บคักขนาด อืม มันมาเรียนเล็บอยู่เด้ มีแต่แนวนางมักในบัดนี้นะของมักทั้งเบิดสมผักกับของซ้อ นางเค็มกับของมักอันนี้ก็มักคือกัน มัก มันอยากเคงอารมณ์ผัดมันหนาว เช้าวันค้าน ยังคือเก่า แต่ข้าไปสมโภชพระมานี่จักยังชึงลุงชิงลิงพี่น้อง เป็นอันชึงลึงชิงลิงเป็นอัน แซ่บๆนี่ นับมาอืมไม่ความบ่เห็น โอเค หนังเค็ม แกงแต่ขี้เหล็ก อืม แซ่บเกินอีกก็ได้ แซ่บคือกัน หิวข้าวจะ จะเร่งว่านี่กินอันตีนไก่แล้วบ่บ่คัก อันนี้ก็แซ่บพี่น้อง โอ๊ยมันมาโตมปากโตมหน้าที่ได้แมงวันนี่ดิ คันผู้ว่ามาโตมปากนี่สิมีแฮงดอก ว่าบ่ซั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอได้หัว แซ่บนะ วันนี้แล้วก็ปอนเด็กน้อย ถั่วก็แซ่บแซ่บกรอบคิดเอง อืมหนาวดิ หน้าพูดหน้าพูดหาหัวหาเกณฑ์เลย หนาวหนาวเลยพี่น้อง นางบ่มักเลยหนาวนั่นเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย อาบน้ำเขานุ่งเสื้อแล้วก็สิบ่ทัน คันสิยัดเข้าไปผัดเค็ง แข็ง แซ่บๆแจ่วบอง ขม อืม นี่ก็แซ่บ ไปเด้อ มาโจเขาเด้อ มา แซ่บๆ ถ้าปตอนใหญ่นะสุมพักคุณยายคุณแม่อะ ผักกาดตดแซ่บนะ อืม เวลาขับไปบำบัด ได้กินของเขาได้กินได้กินแซ่บเวลาผมไปเบิดปะ แต่เบ็ดก็จะเป็นว่าโผล่มาบานหนึ่งบานเดียว อ๋อตัวนี้อ่อน แค่ โอ้ยเหลื่อมตาเลย ยับมาอยู่ ปวดข้างขัดไต มีแต่แนวกินแซ่บๆมานี่ กินชี้ ลม ตะกี้แต่ก่อนพี่น้องแต่ข้าวบ่มี แต่ข้าวบ่มีทางดำนะป๊าดขี้ฝุ่นนะ เต็มเลย นี่บ่มีแล้ว สำหรับพันหนังผีนั่นมืดๆ อ้าว อื้อหือข้าวแข็งนะ แล้วก็บัดมืดบัดแจ้งบ่เนาะ แซ่บ แห้งกินแห้งแซ่บ เวลาหันไปโดนเวลาพี่น้องบ่ต้องคน แซ่บเด้พี่น้อง บ่จักยาบักตัวบ่จักยา เอาได้คุยสมพัก เขาคันคำลำอำลำ ที่ก่อนน้อยก็หาบ่เห็น ครับครับ อืม ชวนทางก่อน แกงอ่อมกระแทะ อ่อมกระดูกหมูคือกัน เอ็งอันนี้ จำน้ำจำนัวเอ้ย เบิดอีกจังไปนะพี่น้องเบิดเอา เวลาก็หลายเติบไปได้ ก็เจ้าสิให้หลายๆพูด อ๋อ แข็งโพดนี่ คือบ่จี้พร้อมกัน มันมีบ่อน บ่อนแข็งบ่อนอ่อน โอ้ มันยังมา อื้อ ก็จะว่านั่งยากๆ ทับนั่งอยู่ในอันกะตา พี่น้อง จักกะพาบรรยากาศที่มีก่อนเนาะ เมื่อยค้างกันไตเลย มื้อนี้พาพี่น้องกินหนังเค็ม กินส้มผัก กินอ่อมหมู กินแจ่วบอง อย่าลืมกำลังใจนางนะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางหน่อยค่ะ เจ๊ เอ้า สบายดี สวัสดีจ้า ว่าสิเว้าคิดบ่ออกแล้วลาไปเลย จังนั้นสิเว้าจังลืมนะ